ของ อะไรนะครับ elastic demand ก็คือค่าของความยืดหยุ่นของอุปสงค์ ก็ ใช้สูตรนี้ คำว่า data เนี่ย นะถ้าใครเรียน มัธยม ก็จะรู้ data ก็คือ การเปลี่ยนแปลง นะการเปลี่ยนแปลงโดยเอาอะไรครับ เอาครั้งที่ มันมีครั้งที่หนึ่งกับอะไรครับ กับครั้งที่สอง ก็เอาครั้งที่สอง ลบอะไรครับ ครั้งที่หนึ่งอันนี้คำว่า data data คือ ที่จริงแล้ว data นี้แทนด้วยเครื่องหมายลบนะ ก็คือผลต่าง เราทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน ทีนี้การจะหา วิธีการหาตัวนี้ เราหาอะไรก่อนเราหา data Q แล้วก็ data อะไรครับ data P ก่อนนะนักศึกษา หาได้ไงครับ data P data Q หาไง ก่อนอื่นเราก็หา อะไรก่อนวิธีการทำ นะวิธีการทำก็คือหา อะไรครับ P1 เท่ากับเท่าไหร่ P2 เท่ากับเท่าไหร่ Q1 เท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ Q2 เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ นักศึกษาบอกครู ว่า P1 เท่ากับเท่าไหร่ครับ500ตั้งราคาครั้งแรกไว้ที่500เนาะใช่ไหม ลบ ครั้งแรกไว้ที่500 P2 ขึ้นราคาเป็น 1,000 บาท500มีปริมาณการซื้อเท่าไหร่ครับ Q1 10ปริมาณการซื้อ quantity ครั้งที่2ที่ให้ราคาพันปริมาณการซื้อเท่าไหร่ครับ8ใช่ไหม ทีนี้เราหา data อะไรครับ data P ก็เท่ากับ P2 ลบอะไรครับ P1 ก็ เครื่องหมายได้เท่ากับ 1,000 อะไรครับ ลบ500เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ500เพราะฉะนั้น data P เท่ากับเท่าไหร่500อ้าว data Q ก็เอา Q2 ลบอะไรครับ Q1 ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ Q2 เท่ากับ8ลบอะไรครับ10เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับลบ2เพราะฉะนั้น data Q เท่ากับเท่าไหร่ ต้องทำอย่างนี้ก่อน นี่คือวิธีการทำนะ เพราะฉะนั้นเราได้ Delta P 500 Delta Q -2 ทีนี้เรายังหาอะไรอีก นักศึกษาต้องหาอะไรอีกครับ P1 บวก P2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็เท่ากับ500บวกเท่าไหร่ 1,000 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 1,500 นะต้องทำให้ละเอียด Q1 บวก Q2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ Q1 ก็10 Q2 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ18ทีนี้เราได้หมดทุกอย่างแล้ววิธีการหาเป็นขั้นเป็นตอนไปนะ เพราะว่าครูก็จะไม่สรุป คืออันนี้เป็นขั้นตอน ถ้านักศึกษาทำนักศึกษาก็ทำเร็วๆได้ อันนี้แสดงให้ดู เสร็จแล้วเราก็แทนตัวนี้ลงไปใช่ไหม แทนนี้ลงไปในสูตรก็จะได้ว่า E อะไรครับ ED ก็จะเท่ากับ Delta Q เท่ากับเท่าไหร่ Delta Q เราก็มาดูนี้นะ ก็เท่ากับ-2หารด้วย Delta P 500 คูณด้วยเท่าไหร่ครับ คูณด้วย 1,500 หารด้วย 18ทำยังไงทีนี้ ตอนนี้เป็นกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะอันนี้ถ้านักศึกษาคิดผิดก็ผิดไปเลย อันนี้น่าจะเรียนมาตั้งแต่ป.1 ถึงอะไรครับ ถึงปวชนั่นแหละ ถึงม.6 บวกลบคูณหารเอาได้เท่าไหร่ครับ เราอาจจะคูณกันก่อนข้างบนคูณกันก่อนก็ได้ แต่วิธีการง่ายๆก็คือปึ้งตัดเนี่ยตัดศูนย์ออกนะ ข้างบนก็เป็น30ลบ30หารด้วย5คูณอะไรครับ คูณ18เนี่ยถ้าครูทำแบบไวๆก็5 1 5 5 6 30ก็เป็นลบอะไรครับ5 6ลบ6ส่วน18ลบ6ส่วน18หารออกมาเป็นเท่าไหร่ครับลบ 0.33ถูกไหม18 3ได้เท่าไหร่ใส่จุดเติม0 18 3ได้เท่าไหร่ ก็ได้เท่านี้ลองกดเครื่องคิดเลขดู อันนี้คือติดลบ ติดลบเราใส่ absolute นะ ใส่ absolute ลงไป การใส่ absolute ก็คือว่า ED เท่ากับ ลบ3 0.33 ใส่ absolute ED พอเราใส่ตัวนี้เข้าไปมันออกมาผลมันก็จะได้เท่ากับ 0.33 ซึ่ง 0.33 เนี่ยมันน้อยกว่า 1 แสดงว่าเป็นสินค้าอะไรครับ สินค้าอะไร สินค้าจำเป็น ต่อการ อะไรครับครองชีพ ก็จบแค่นี้นะอันนี้คือการทำโจทย์ยากไหม ยากไหม ไม่ยากเนาะ ไม่ยากเราเริ่มจากการเรียนที่ยากก่อนแล้ว ทุกอย่างจะง่าย นะอันนี้ครูสอนจากยากไปหาง่ายไม่ได้สอนง่ายไปหายากนะ สอนเอาสูตรที่ยากเลย อ้าว ก็ได้เท่านี้นะนักศึกษาก็ลอง เดี๋ยวจะทำโจทย์อีกทีนี้เราลองมาหา elastic supply ดู elastic supply มีเงื่อนไขว่ายังไงครับนักศึกษา ก็ข้างล่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักศึกษาต้องทำก็คือจำตัวนี้เอาไว้แล้วก็พยายามมีข้อมูลแล้วการขีดการเขียน เพราะฉะนั้นการเรียนวิชาคำนวณเนี่ยจะนั่งมาฟัง เบลอๆไม่ได้ต้อง เขียนด้วย ถ้าจำไม่ได้ทำไม่ได้ต้องเขียนหลายๆรอบเพราะแต่ละคนเนี่ย มีพฤติกรรมของการจำและการเรียนรู้ไลฟ์สไตล์แต่ละคนที่แตกต่างกันอย่างครูนี่ครูเขียนเป็นสิบสิบรอบนะถ้าเรียนคำนวณเพราะครูรู้ตัวเองว่าทำไงถึงจะจำได้ทำไงถึงจะทำได้ ก็ต้องวิเคราะห์ตัวเองนะนักศึกษาต้องรู้จักวิเคราะห์ตัวเองว่าไลฟ์สไตล์ของตัวเองนั้นเป็นแบบไหน จำง่ายคิดเลขเก่งหรืออะไรไหมอันนี้คือหลักของการเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ นะหลักเศรษฐศาสตร์เพราะว่า ค่อนข้างจะยากกว่าคณิตศาสตร์ด้วยซ้ำไปก็คือว่าต้องเอาความจริงเข้ามาจับด้วยแล้วต้องแปลงตัวหนังสือให้เป็นตัวเลข แต่สำหรับคณิตศาสตร์ก็เรียนคำนวณก็คำนวณอย่างเดียวแต่นี่ต้องมาวิเคราะห์ด้วยว่าเป็นสินค้าเป็นอะไรยังไง ก็จดตามนี้เป็นขั้นตอนไปนะเวลานักเรียนเขียนสูตรนักเรียนต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะเป็นฐาน แล้วเราก็ทำกรอบสี่เหลี่ยมไว้กรอบสีแดง อันนี้เป็นหลักการเขาเรียกว่าเทคนิควิธีการ ที่จะทำให้นักเรียนให้นักศึกษานั้นจำง่ายแล้วก็ ฝึก เพราะฉะนั้นต้องเขียนเอากระดาษไปขีดไปเขียนเขียนซ้ำๆเขียนบ่อยๆนะ เดี๋ยวจะให้โจทย์อีก